สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยบอยน้องมะนาวซิ่งนะครับ มันอยู่กันต่ออีกคลิปครับผม โอ้ เดี๋ยวมาดูอัปเดตหน้างานนะครับ ว้า เอ้าใครขับไมคโครน่ะใครขับไมคโคร เอ้าจันชายทำไมไม่ลงไปขับไมคโคร โอ้
แก่ลงแล้วไป
ทำไมได้ใช้เท่าแก่ผมขับไมคโครนี่
เดี๋ยวผมขอเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงได้ไหม
โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับ
เดี๋ยวพอเวลาแล้วเดี๋ยว ผมโทรไป
ทอทง
เอาอย่างนี้ถ้าโทรมาอีกรอบนึงก็โอเคเลยไปเลยอ่ะ
พับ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  โอ้มาแล้วครับจานโอ ตอนนี้ก็เดินทาง ลงมาถึงข้างล่างบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวพาลงไปชมข้างล่างครับผม จะจบหรือไม่จบเนาะ ครับงานวันนี้นี่ ดูจันชายครับ มันต้องเปิดทางให้มันกว้างๆนะครับ ไม่งั้น รถหกล้อจะไม่ได้เที่ยวนะครับวิ่งยากด้วย อยู่กับเจ้าวนโว่ครับ ขับ control โดยอาจารย์ชายบ้านนา ผมจะพาไปดูที่เทนะครับ โอ้ ทางแบบชันๆแล้วครับผม วันนี้ก็อยู่กัน3 คันครับ มีผม เขาธงครับ แล้วก็อาจารย์โอ นอกนั้นก็ไปวิ่งกับอาจารย์ชูครับ4 คัน ขึ้นบ่อแบบลั่นๆเลยครับพี่น้อง เอ้า จันเราทำไมได้กลับมา เป็นยังไง เป็นอะไรหรือเปล่า อย่าบอกนะว่ารถยางรั่วอีก ถ้ารถไถยางรั่วนี่สวยเลยนะครับ เทวัดครับผมเทวัด ที่เทแบบหนืดๆเลยครับ วันนี้ก็ ทำงานวันสุดท้ายครับผมพรุ่งนี้ก็ไปงานแต่งเสียเต้ยครับ พรุ่งนี้วันที่11นะครับ
เรียงรอบไปนู่นกันเด้อกำลังให้ท่านไถไปปรับที่ลงให้พอนู่นอยู่นู่นอยู่
ครับ โอ้ เราน้อยขับไปนู่นนี่ไกลเลยนะครับ งานนี้นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเสี่ยบอยน้องมะนาวซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ